ก็เลยจะขอพูดตรงนี้นะคะว่าหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมีกัปตันป้ายแดง คือเจชนาธิป สรงกระสินธ์จะเป็นกัปตันทีม หลายคนอาจจะงงว่าทำไมถึงได้เลือกเจชนาธิป สรงกระสินธ์ทั้งทั้งที่อายุ ยี่สิบแปด ปี มีหลายเหตุผลด้วยกันนะคะ คือแป้งมองว่าเจเองเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อย แล้วก็ครั้งแรกที่เจได้ลงติดทีมชาติเนี่ยก็คือได้ถูกเรียกติดทีมชาติในปี สองพันสิบสอง โดยเล่น เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ แล้วก็เจยังอยู่ในชุดผู้เล่นที่ได้ Suzuki ครับเนี่ยในสองสมัยด้วยกันคือ สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบหก นะคะ ส่วนรองกัปตันทีมเนี่ยก็จะเป็นแชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินนะคะ แล้วก็เป็นมุ้ยธีรศิลป์ดิ่นแดงดา ดังนั้นเนี่ยหลายคนมองเอ่อมีความกังวลว่าความอาวุโสกับความด้อยอาวุโสกว่าจะเป็นติดขัดอะไร แม้แป้งกลับมองว่าบอลในมิติใหม่เนี่ยจริงๆมันเล่นบอลมันเป็นผู้เล่น สิบเอ็ด คนกับวันนี้บวกห้า รวมทั้งที่เหลือที่ไปด้วย ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็จะอาจจะได้มุมมองใหม่ๆ โดยเฉพาะเจเนี่ยก็เล่นอยู่ในต่างประเทศซัปโปโร
โปรดทราบ
แมตช์ล่าสุดเพิ่งแอสซิสต์ไปสองลูก
เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข
แต่เขาก็
ในการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด
มาอย่างเต็มที่
สิบเก้า ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ขอความร่วมมือให้ผู้โดยสารและผู้ใช้บริการ
แล้วก็มันเป็นความบังเอิญอีกนะคะทุกคนก็น่ารักทุกคนก็เก่ง
สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
เป็นความบังเอิญอีก
ใช้แอลกอฮอล์เจลทำความสะอาดมืออย่างสม่ำเสมอ
พอดีเจเนี่ยเพิ่งลงรูปกับแป้ง เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมในอินสตาแกรมของเจสามสิบเอ็ด
และรักษาระยะห่างจากผู้ใช้บริการท่านอื่นอย่างน้อยหนึ่งเมตร
ธันวาคมปี
ขอบคุณค่ะ
สองพันยี่สิบ เราก็เลยคิดว่า
Attention please.
เมื่อกี้ นั่งคุยกันมาว่า
To comply with the Ministry of Public Health regulations to prevent the spread of COVID nineteen,
คงจะถ้าเราโชคดีได้ไปถึง final คงจะได้ลงรูป กับเจ ในวันที่ หนึ่ง
please wear a mask at all times,
มกราคม
wash your hands often
สองพันยี่สิบสอง
with alcohol-based hand sanitizer,
นั่น คือเราก็อยากได้แชมป์
and